ตามติดชีวิตอดีตแข้งดัง เปิดทำเนียบ 23 อดีตนักเตะลิเวอร์พูลที่ได้บ้านใหม่ในซัมเมอร์ 2025 ลิเวอร์พูล อังกฤษ หลังจากตลาดซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์อันแสนวุ่นวายของลิเวอร์พูลได้ปิดฉากลงไป ก็ถึงเวลามาอัปเดตความเคลื่อนไหวของเหล่าอดีตนักเตะหงส์แดง ที่ต่างก็ได้ย้ายไปสู่สโมสรใหม่กันทั่วหน้า ไม่ว่าจะเป็นนักเตะระดับตำนาน หรือดาวรุ่งที่เคยแจ้งเกิดไม่สำเร็จ แฟนบอลก็ยังคงติดตามเส้นทางของพวกเขาอยู่เสมอ และนี่คือรายชื่อ 23 อดีตแข้งหงส์ที่ได้ต้นสังกัดใหม่ในซัมเมอร์นี้ AndyCarroll อายุ 36 ปี ย้ายไปดักเกแนมแอนด์เรดบริดจ์จากบ็อกโด หมดสัญญา ลงเล่นให้ลิเวอร์พูล 58 นัด RobertoFirmino อายุ 33 ปี ย้ายไปอัลซาดจากอัลอาลี ลงเล่นให้ลิเวอร์พูล 362 นัด เรียนบรูสเตอร์ อายุ 25 ปี ย้ายไปดาร์บี้เคาน์ตี้จากเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดหมดสัญญา ลงเล่นให้ลิเวอร์พูล 4 นัด JordanHenderson อายุ 35 ปี ย้ายไปเบรนท์ฟอร์ดจากอาแจ็กซ์หมดสัญญา ลงเล่นให้ลิเวอร์พูล 492 นัด จอร์แดนรอสซิเตอร์ อายุ 28 ปี ย้ายไปวอเตอร์ฟอร์ดจากทรูสเบอรีหมดสัญญา ลงเล่นให้ลิเวอร์พูล 5 นัด ลาซามาร์โควิช อายุ 31 ปี ย้ายไปอพอลลอนลิมาโซ จาก FC บานิยาส หมดสัญญา ลงเล่นให้ลิเวอร์พูล 34 นัด DannyIngs อายุ 33 ปี ย้ายไปเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดจากเวสต์แฮม หมดสัญญา ลงเล่นให้ลิเวอร์พูล 25 นัด ซูโซ อายุ 31 ปี ย้ายไปกาดิส จากเซบียาหมดสัญญา ลงเล่นให้ลิเวอร์พูล 21 นัด อดัม ลูวิส อายุ 25 ปี ย้ายไปเชสเตอร์ฟิลด์จากมอร์แคม หมดสัญญา ลงเล่นให้ลิเวอร์พูล 1 นัด เปโดร คิริเวลล่า อายุ 28 ปี ย้ายไปพานาธิไนกอส จากนันโตส ลงเล่นให้ลิเวอร์พูล 11 นัด แดนนี่ วอร์ด อายุ 32 ปี ย้ายไปเร็กซ์แฮม จากเลสเตอร์ หมดสัญญา ลงเล่นให้ลิเวอร์พูล 3 นัด เมลคอม สตราอนดอฟ อายุ 21 ปี ย้ายไปสตุตการ์ดคิกเกอร์ส จากแฮนโนเวอร์ 96 2 ลงเล่นให้ลิเวอร์พูล 2 นัด ราฟาเอล คามาโช อายุ 25 ปี ย้ายไป HNK วุโควา 1991 จากไร้สังกัด ลงเล่นให้ลิเวอร์พูล 2 นัด จอร์แดน ไอฟ์ อายุ 29 ปี ย้ายไปอูเมีย FC จากฮันเกอร์ฟอร์ดทาวน์หมดสัญญา ลงเล่นให้ลิเวอร์พูล 58 นัด ConorCoady อายุ 32 ปี ย้ายไปเร็กซ์แฮม จากเลสเตอร์ ลงเล่นให้ลิเวอร์พูล 2 นัด โอวีเอจาเรีย อายุ 27 ปี ย้ายไปเรียลโอเวียโด จากไร้สังกัด ลงเล่นให้ลิเวอร์พูล 8 นัด เจคเคน อายุ 24 ปี ย้ายไปมอร์แคมจากสวินเดนหมดสัญญา ลงเล่นให้ลิเวอร์พูล 1 นัด แจ็คโรบินสัน อายุ 32 ปี ย้ายไปเบอร์มิงแฮมซิตี้จากเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด ลงเล่นให้ลิเวอร์พูล 11 นัด มาโกกรูจิช อายุ 29 ปี ย้ายไป AEK Athens จากพอร์โตหมดสัญญา ลงเล่นให้ลิเวอร์พูล 16 นัด บ๊อบบี้ อเดคคาเน่ อายุ 25 ปี ย้ายไปมานิซา FK จากอาร์เมด SK หมดสัญญา ลงเล่นให้ลิเวอร์พูล 0 นัด อาร์เธอร์ อายุ 29 ปี ย้ายไปเกรมิโฮแบบยืมตัว จากยูเวนตุส ลงเล่นให้ลิเวอร์พูล 1 นัด บ๊อบบี้ คลาร์ก อายุ 20 ปี ย้ายไปดาร์บี้เคาน์ตี้แบบยืมตัวจากเรดบูลซัลซ์เบิร์ก ลงเล่นให้ลิเวอร์พูล 14 นัด เบนเดวี อายุ 30 ปี ย้ายไปออกซฟอร์ดยูไนเต็ดแบบยืมตัวจากเรนเจอร์ส ลงเล่นให้ลิเวอร์พูล 0 นัด
ช่วยสนับสนุนหมี่เหลือง PODCAST ง่ายๆ กด subscribe กดไลค์และแชร์ กด thanks เป็นค่ากาแฟให้ทีมงานครับ ทุกการสนับสนุนคือกำลังใจให้เราสร้างสรรค์ผลงานดีๆ ต่อไปนะครับ